วันนี้สังคมไทยต้องตระหนักให้ดี สังคมไทยต้องรู้ ว่าสงครามมันเกิดขึ้นเพราะอะไร คนสองคนทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย คนสองคนทำให้คนตาย คนสองคนทำให้ ชาวบ้านพี่น้องต้องอพยพไปอพยพมาไม่ได้ทำมาหากินเลย มันก็เกิดจากคนสองคนไม่ใช่ประเทศสองประเทศนะ คนสองคนซึ่งอยู่บนผืนประโยชน์ของ แต่ละคนแต่ละฝ่าย นะครับ ผลประโยชน์ร่วมกันก็เพราะนั้นผลประโยชน์เริ่มขัดกันก็มีปัญหา แต่มันเกิดจากคนสองคนแล้วก็ สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ไม่ได้เผยความจริงออกมา เหมือนกับเหตุการณ์ 14 ตุลาเราก็ไม่ได้มีการเพราะนั้นเหมือนกับสงครามโลกครั้งที่ ไทยเสียกรุงครั้งที่1 2112 เราก็ไม่เคยมาชำระประวัติศาสตร์ว่าเสียเพราะอะไรใช่ไหมฮะ มาเสียกรุงครั้งที่2 2310 เราเรียนประวัติศาสตร์เราก็เรียนกันมาอย่างเงี้ยมี 14 ตุลามีเหตุการณ์นั่นเหตุการณ์นี่ ถามว่าแต่เราไม่เคยชำระประวัติศาสตร์ เราก็เลยไม่มีบทเรียน เราก็เลยผิดซ้ำๆซากๆนะครับ อย่างเราไม่ได้เรียนชำระประวัติศาสตร์ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรเหตุผลเรื่องจริงมันคืออะไร เราถูกกลบเกลื่อนถูกปิดบังมาตลอดจนกระทั่งมาถึงเรื่องเขมรนะคนชายแดนสองประเทศเนี่ย ผมว่าในอดีตเขาก็ไปมาหาสู่กันโดยที่ไม่ได้อะไร แต่มันเกิดจากอะไรครับ อยู่ดีๆมันเกิดจากอะไร จากที่เขาลุกดินแดนเราใช่ แต่มันเกิดเรื่องทั้งหมดมันเกิดที่คนสองคน